สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและสวัสดีเด็กๆชั้นป .1 ที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้มาพบกับครูปอยใน อี พี ที่ แปดสิบ นะคะที่เห็นอยู่ ด้านหลังนี้นะคะอ่า เป็นคำที่ประสมสระเออนะคะ แค่พยางค์เดียวเท่านั้นไม่ยากสำหรับเด็กๆค่ะหน้าไหนว่ายากไม่เป็นไรเอาหน้าที่เป็นจิ๊กซอว์แบบนี้นะคะของแต่ละบทนะให้ได้นะคะแล้วฝึกทุกวันทุกวันทุกวันเดี๋ยวได้เองแล้วก็ค่อยไปหน้าที่หนูว่ายากๆนะคะเดี๋ยว ค่อยๆพัฒนาไปก็จะได้เองนะคะครูปอยเป็นกำลังใจให้นะคะฝึกฝนอย่าได้ท้อนะคะ เมื่อพร้อมที่จะฝึกอ่านกับครูปอยแล้วเด็กๆเปิดไปที่หน้า เก้าสิบสาม เลยค่ะ เดี๋ยวเราชี้ด้านบนก่อนนะคะ หัดอ่าน แล้วระบายสี เจอ เจอ เธอ เธอ ละเมอ ละเมอด้านล่างเขียนตามรอยแล้วหัดอ่านเรามาหัดอ่านก่อนนะคะ ชี้เลยนะคะชี้จอจานนะจอเออเจอ จอเออเจอ ทอเออเธอทอเออเธอ มอเออเมอ มอเออเมอ ขอเออเขอ ขอเออเขอ พอเออเพอ พอเออเพอ อีกด้านนะคะชอเออเชอ ชอเออเชอ บอเออเบอ บอเออเบอ อเออเออ อเออเออ ฝอเออเฝอ ฝอเออเฝอ รอเออเรอ รอเออเรอ ครูปอยมาชวนเด็กๆปลุกพลังบวกด้วยสัมผัสทั้งห้านะคะ ตา มองแต่สิ่งดีๆที่ช่วยให้ เอ่อเรามีจิตใจแจ่มใส ที่ทำให้เกิดพลังบวกเข้ามาเช่นมองต้นไม้หรือมองรอยยิ้มของผู้คนนะเพราะนั้นรอยยิ้มของเราก็สร้างพลังบวกให้ทั้งตัวเราเองและคนรอบข้างด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ จมูก อ่าปลุกพลังบวกได้อย่างไรนะคะก็คือเราเนี่ย หากลิ่นหอมๆนะคะที่หอมอ่อนๆรอบตัวเราช่วยทำให้จิตใจเราเบิกบานได้เช่นกลิ่นน้ำหอมกลิ่นแป้งหรือกลิ่นเทียนหอมต่างๆหรือแม้กระทั่งเวลาเราอาบน้ำใหม่ๆนะคะออกจากห้องน้ำได้กลิ่นหอมเนาะอ่าเพราะฉะนั้นเด็กๆก็อาบน้ำนะคะวันละสองครั้งนะคะอาบน้ำแปรงฟันนะคะรักษาสุขภาพรักษาเอ่อความสะอาดของร่างกายด้วยนะคะ อย่างที่สี่นะคะ ลิ้น เลือกกินอาหารที่สะอาดอร่อยมีคุณภาพทำให้สุขใจร่างกายแข็งแรง และช่วยสร้างพลังบวกให้อีกทาง เอ่อ เลือกกินอาหารเนี่ย ไม่ใช่ว่าเลือก เฉพาะสิ่งที่เราอยากกินนะคะเราต้องเลือก อาหารเนี่ยให้ครบ เช่นในหนึ่งมื้อเนี่ยต้องมีผักด้วยมีเนื้อสัตว์ด้วยนะคะ มีมีไข่ด้วยนะคะ คุณครูทราบว่าเด็กหลายคนเนี่ยยังไม่ได้หัดทานผักนะคะลูกหัดทานนะลูก ผักเนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะดีกว่าที่เราจะป่วยแล้วมาทานยานะคะเพราะนั้น ครูปอยจะดูซิว่าเด็กครูปอยมีใครเก่งกันบ้างเนาะหูบ้างอ่ะฟังเพลงความหมายดีๆและคุยกับคนที่พูดดี คิดบวกอ่าคนพูดดีคิดบวกคนพูดจาเพราะพูดจาสุภาพนะคะ จะช่วย ทำให้เราเนี่ยได้กำลังใจจากคำชม หรือคำพูดดีๆเหล่านั้นอ่าต่อไป กายร่างกายเราเนี่ยนะคะ หาของนุ่มๆมากอดจับมือกับเพื่อนสวมกอดแล้วก็ให้กำลังใจกันสร้างความรื่นรมในการ ทำงานหรือการใช้ชีวิตนะคะ เช่นคุณพ่อคุณแม่นะคะเรากอดได้เลยนะคะให้กำลังใจ ที่สุดแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ครูปอยมีห้าพลังบวกดังนี้ให้เด็กๆนะคะ ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ